มึงเฮ็ดหยังมึงสิลักพาบ่มึงหือสิลองคนไปเอาตึงๆเนาะโอ้ มันคืองามเสียเหลือเกินนะปุ้ม ปุ้ม ตาย Welcome to my friend ส่วนไอเทมกับ เอ็มเบลเขาจะออกตามนี้เลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปออกเบิ้งไล่เนาะอาจจะโหดขึ้นอายก็ได้เนาะ เอ้า วันเล่งแล้วไฟตรงขามบ่เอาฟ้ามานั่นเพื่อนมันแน่ อยู่รุม3โตวะ เออ เฮ็ดหยังหึเฮ็ดหยังหึแห้งเว้ย กูแห้งเลยโอ้แต่ว่ามันอยู่3โตนะพวกเนี่ยพวกเวทเนี่ย โอ้โหเขามาก็เจอลุมเลยจังหวะนี้ การวาร์ปสีเว้ย มึง ปักสู้มึงตัวแรกเลยแต่กูจะขามึง เอา ลัส มาตัดคลิปหลังเหรอ ไฟสียานพวกเจ้าจังหวะเนี่ยบ้าเกือบลาดเลยเพื่อน มึงเนี่ย มึงเป็นจังไหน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 เดี๋ยวนี้ฮะมึงเป็นจังไหนบ้ามึงเอามันเอ้ยฟิกเกอร์อันนี้ไหลวะ ตึงจัดแหม แน่กลับบาดไปอีก โอ้ เป็นจังไรอารัส อารัสเหยียบสเกสบ่โอเค เอา บ้าฟิกเกอร์ไปอีก <laughs> การฟิกเกอร์นี้กูอีกวะ เดี๋ยวก็มาราตะเวนเล่นเตาก็แล้วกัน บูโน่ก็จะตายแล้วเนาะอยู่ตั้งเทิง อู้ฟู มึงบ่ฮะ มึงบ่ฮะ บ่ไหวเว้ย แม่งเอ้ยลุมตีกูเนี่ยเลยไปสิไหวบอกมึง มึงบ่เจ็บสองมึงนะ มาวินมาวินมามึง เดี๋ยวเจอกูแน่นอน น้องๆน้องๆอันนั้นเก็บสแต็กอันนั้นเนาะโอเค มึงบ่มึงสิไปใส่ฮะ สตันไปสตันไหนสตันไปฮะสตันกูบ่สตันกูบ่ มามึงเอามัน ชิบ มาเกือบถึงปิดสีบเนาะบาทหนึ่งเนาะ <laughs> โอเค สู่กลับมาคืนมาไหวแล้ววะ ขจัดพร้อมแล้ว ปลาเล่นดุม ตามสหายตายยาก โอเตะเลยวะโอ้ มึงไปจังไหน มึงไปจังไหนเดี๋ยวนี้เอาลาติดกำแพงเอาเว้นไงล่ะมึงมันเอา ทุบบ่ติทุบบ่ฮะ ทุบบ่ฮะมึงทุบบ่ <laughs> เฮ้ย ฟิกเกอร์เขาตั้งนางอีกตึงเกิน เอาฟ้ามันจะตายแล้ว เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังสตันไว้ สั่นแหละมึงไปทางไหนมึงสิไปทางไหนฮะมึงตึงบ่แถวนี้ <laughs> มึงอย่าเก่งกับกู กูมันของจริง เมื่อกี้เนี่ยมันลุ่มเข้าไปเท่าไรโตนะ ยิน เฮ็ดหยังบ้าฟิกเกอร์ถึงขันฟิกเกอร์บ่ได้กลับบ้านมันไม่บ่ไหวล่ะ สวยจูเลียนเอาเตา มีตูฟาร์มโอ้โหสู้ฟาร์ม อันแน่อันแน่สู้ ยิ้มครั้งบ่ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง มึงนี่บ่ตึงมึงนี่บ่ฮะกูสตันเลยนะกูบอกเลยกูบ่ได้สนหน้าอินหน้าผมนะ <laughs> โอ้หมอนี่แทง ยอดนักรบมึงบ่ฮะ มึงเข้ามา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  <laughs> เฮ้ยยิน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 ดีกำแพงกันเอาตันมึงไหวไหวมึงแลนนี้มึงจะไปใส่มึงจะไปใส่มึง <laughs> โอ้ได้ว่าข้างไว้รัดเกิน แห้งเกินนั่งเอาสู้โหลดมาอีกแล้ว มึงมามึงมามึงโหลดมาบ่ฮะมึงโหลดมาบ่ฮะ โหลดมาบ่ฮะเตะเตะไปฮะ เตะไปเตะไปฮะ เตะไปเดียวเนี่ยฮะ ปิดซีตายอีกมึงเรียบร้อย โอ้ ไฟตรงขามบอกว่าเย็ดเข้โหดซะเหลือเกิน ยินยิน บังไป ผมมีทางออก <laughs> ตัน กดสกิลพีแต่มึงหนึ่งเนี่ย กดยังกับหูสกิลว่าว สู้ไม่ละสู้ไม่ละสู้โนหนึ่ง มึงบ่ฮะมึงพิกเกอร์นี้อีก อันนี้ยา บ่ได้แดกทีมกูดอกมึง มึงบ่ฮะ <laughs> เฮ็ดหยัง มึงเฮ็ดหยังมึงบูโน่มึงยิงกูบ่ กูถ้าว่าบ่ออกรวมก็สิแจ๋วไว้ในเกมนี้เพื่อน แต่ว่าเขาทับหน้าที่ดินเป็นตำแหน่งโลมเนาะก็จำเป็นเนาะ ตาย ยินยิน ยิน ยิน ใส่สกิลว่าท่านของเนาะ มึงบินมามึงบินมา มึงบินมามึงบินมามึงเอ้าเงียดหยังเงียดไป ไปใส่ไปใส่มึงโอ้โห บอกเลยว่ายกหล่อทั้งเป็นเลยจังหวะนี้ บูโน่มากเลยบูโน่มากเดียว <laughs> ตัดมาทางนี้บ่ โอ้ยินยิน เจ็ดหยังเจ็ดหยังเฮ็ดไผเดี๋ยวนี้ฮะ มึงเจ็ดไผเดี๋ยวนี้ฮะมึงเจ็ดไผมึงเจ็ดไผเดี๋ยวนี้ฮะ อ้าวอ้าวมึงใส่ท่าก็บ่ใส่จักเทื่อ เซตมึงมาเซตมึงมานี่นะมึงใส่ท่าก็บ่ใส่บ่มึงหึ ตายไปซะติมึง เอ้ไอดีเคมาเอาวับแรงเลย มึงอย่าเฮ็ดหยังหยังยิงกูมึงเฮ็ดหยังยิงกูมึงเฮ็ดหยังนั่งยิงกูหาหาหาอย่าอย่า โอ้โหบูโน่บูโน่ตึงเกิน เนี่ยมันต้องเข้าไปในป้อมเลยเนาะจังหวะนี้โอ้โห บังป้อมเว้ย เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนก็แล้วกันเนาะมันซะเหลือเกินนะเพื่อนเกมเนี่ย บอกเลยว่าแทงบ่อยู่นี่ตายแน่นอนไอ้ดีเทลเนาะถือเตะถือครั้งเรียบร้อย <laughs> บอกแล้วถ้าไม่มีค่าจะไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ อันตีสัก3 วีเนาะเพื่อนเดี๋ยวเจอกันแน่นอน บักไล่อาวาบอยู่นี่ มีการอาวาบฮะบ่ให้นี้จังหวะนี้โอ้ฟิกเกอร์นี้อีกว่ะ อัลฟาอยู่นี่ บูโน่บูโน่บูโน่ บูโน่สกาแล็ก เดี๋ยวสิ ลองคนไปเอาตึงๆเนาะโอ้ สวยงามเสียเหลือเกินนะปุ้ม ปุ้ม ตาย โอ้ขาสาม <laughs> เข้ามาสิวะ ก็มาเลยก็มาเลยครับก็มาเลยครับก็มาเลยครับใครกลัวใครกลัว อย่าเลยสู้ทำไร จังหวะอะไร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 ลำมวยจังหวะอะไรจังหวะอะไรจังหวะฟิกเกอร์วะฟิกเกอร์ก็มา โอ้ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนี่นี่ ตายไปดิมึง ทุเรียนกูมันไล่ละ เออก็ให้อุ้ยอุ้ยบดีแน่นอนแนวนี้แนวนี้บดีแน่นอนตาย ปอมลุ่มสูปอมลุ่มสิแตกแล้ว มึงบ่ฮะ มึงอย่ามึงอย่าหือ สู้มึงเฮ็ดหยังสู้ แน่ ตีกับปันนาราติดหัวตายเลย ยูฮูออกมาแม่แต่มันเก่งนะ โอโรเจอร์มัดเดียวไปแล้ว มึงตายมึงตายมึงเจอมึงเจอมึง มึงจะไม่เห็นยังยินนะเห็ดยัง มึงเห็ดยังมึงสิรักขาบ่มึงหือ มึงอย่าได้มึง <laughs> โอ้ทำลายดาเมจโคตรแห้งเอาเซตบูโน่เซตแล้วบูโน่เซตแล้วจังหวะนี้ติดกำแพง เวนแล้วเวนแล้วเวนแล้ว ยังไงไปใส่ไปใส่ตกเข่ากำแพงโอ้ยเกือบถึง โอ้สู้เขาในปอมวะ โมแมนนะไอดีเทลว่าเขาในปอม เดี๋ยวแล้วเฮ้ย เฮ้ยเป็นยังกูตรงแรงเขาไม่ได้ปอบนี่วะกูง่วงกับชีวิตกู โอ้ไอดีเทลแห้งเกิน ไปแล้วไปแล้วอาราดอาราดจะบินมาบ่ แม่งอาราดแห้งแห้งทุบหัวมาเดียวแตก เกิน ไปเขาเกิดมาแล้ว ขอโทษขอโทษพี่เกิดมาหาได้ปะเนี่ย จะไปทางไหนมึงสิไปทางไหนโป้งโป้งแตกโป้งแตก <laughs> เอ้า แตกมันสาม <laughs> อย่ากูแห้งกูแห้งกูบอกโลด มึงเสียยังอาราดอุอาราดสองโตแรกกัน มันเหลือเกิน ยี่ห้าได้ยินครั้งไอ้ดีเทล ตาย แน่เบิ้งได้สิครั้งสามไอ้เบิ้งเนาะ ครั้งสี่เลยเนาะจังหวะนี้ ออกมาก่อนเนาะสลอใจไว้ บ่ตายก็เดียงบ่โตแน่นอนบอกมึงนะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย Let's go bro มาสิโอ้ยไม่มึงฆ่านี่เว้ยไม่ เฮ็ดหยังสู้ฮะเฮ็ดหยัง เจ็บไรเจ็บไรเจ็บไรสู้เจ็บไร นี่มันออกไปเนี่ยแตกก่อน โอ้โคตรห่าเลยเว้ย แน่นอนเนาะ MVP เกมนี่น่าจะเป็นของเราเนาะ เฮ้ยมันแห้งสุดเกินนะเพื่อน grock นะ แบบ เปิด skill 2เลย ulti หัวบาเดียวเนาะ3-4ตัวนี่ตายห่าเบิดเลยเนาะผู้ใดอยู่ติดกำแพงมันเนาะ ในรัศมีของมันเนาะขนาดนักสู้ยังมันออกกอยังก็ยังตายนะบางทีสู้กอแรงก็ยังกันบ่ได้สำหรับคลิป grock เนาะก็จบไปแล้วเนาะเพื่อนเนาะอย่าลืมเนาะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่นอนเพื่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะเพื่อนบ๊ายบาย